สวย <laughs> น้ำหอมพิฆาตเรียบร้อย
Oh, you're pretty good.
easy ไอ พี่ได้ภูมิพี่ได้พี่ไม่น็อกพี่ไม่น็อก
Oh, you're pretty good.
สวย โอเค คุณคิดน็อกภูมิคุณคิดน็อก
Oh, you're pretty good.
คุณโฟมนับไปเลยครับคุณโฟมนับไปเลยนับไปเลยนับไปเลย ภูมิได้ภูมิได้ภูมิใส่เกราะมาอยู่
A mouse has been tied to a rocket.
<laughs> คุณคิด กลัวลั่น <laughs> คุณคิดบอกมีบทเรียนมีบทเรียน
A mouse has been rescued.
<laughs> สวยสวยโอเคจริงๆ เอาอ่ะเอาอ่ะ ไอ้ครบไอ้ครบไอ้ครบ เกิน จริงนะ เออชอบอ่ะชอบ เออพี่เป็นแทงไงภูมิเป็น carry เออสวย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 ไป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  สวยเฉยสวยเฉย อย่าภูมิพี่เองฮึบ ช่วยด้วยภูมิพี่ขอโทษพี่พลาดไปแล้วทำไมภูมิยังไม่ตาย <laughs> เอ้ยคุณโฟมระวังผมเนี่ยอ๋อทำไมภูมิยังไม่ตาย <laughs> ทำไมภูมิยังไม่ตาย <laughs> ทำไมภูมิยังไม่ตาย ภูมิอยู่นานไปปะเนี่ยภูมิพี่รู้สึกว่ามันทำแม่งนะเออมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น สวยเอาเวรกรรม
A mouse has been caught.
เออ สวยสวยโอ้แม่งชุลมุนจัดจัด <laughs> ชุลมุนจัดจัดอะไรวะเนี่ย <laughs> เออค่อยประทับใจหน่อย ยัง อยู่นานๆ
A wedge of cheese has been pushed through.
ภูมิมาเลยหมูกรอบปล่อยพี่แล้วภูมิก็ตายแทนพี่นะตามนั้นสวย เข้าคูเรตเต็ด โอ้ แมวหายตัว โอ้ หมูกรอบเฟรมยังไม่อยากตายคนแรกเดี๋ยวเฟรมไม่ดันชีสเฟรมจะโยนระเบิดใส่เพื่อนเฟรมทำทุกอย่างเลยอย่าให้เฟรมตายคนแรกเลยเฟรมขอร้องล่ะ <laughs> จริงๆจริงๆ ไอ้หมูกรอบใจดีอย่างน้อยก็โยนมัดนะ แต่ดูทรงแล้วคงไม่มีใครมาช่วย
Bye, have a great time.
เรียบร้อยเรียบร้อย พี่เข้าใจภูมิมันต้องทำพี่เข้าใจภูมิมันต้อง <laughs> เอาว่ากดดันว่ะ เอาเด้เอาเด้เอ้ยเอ้ยโอ้โห เฮ้ย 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 เออดีเยี่ยมโอ้หมูกรอบโอ้ love เลย love เลย โอเค สัมผัสได้ถึงความพ่ายแพ้ <laughs> สัมผัสได้ถึงความพ่ายแพ้ เดี๋ยวทำไมคุณคิดแปลงร่างแย่แล้ว ไม่มีเกาะ ไอ้โอ้โหแมวมันรู้อ่ะเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะไอ้ภูมิช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนโอ้ของ จริงของจริง
A mouse has been rescued.
ของจริงใส่เกาะต่อหน้าแมวโอ้ ของจริงโอ้อย่างท้าทายแมวตีตันเอ้ยแมวตีตัน เซตการ์ดไหนของมันวะเนี่ย
A wedge of cheese has been pushed through.
สวย สวยเออสวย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 โอ้เกินโอ้โห โอ้ สุดยอดว้าวโอ้ my god อะไรกันนี่ โอเคไปเพลง เป็นโอ้โหน้ำแข็งไอ้ภูมิมึงเนี่ยโอ้ยเนาะ เชื่อเหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ เกมแมวลังมาแมวลังมาเฟรมปลดก่อนละสวยสวยสวยภูมิโอ้โห
Watch out for mouse traps.
พี่ไม่มีเรื่อง แรก
A wedge of cheese has been pushed through.
พี่ลืม โอ้โห สุดจัดว่ะช็อตนี้ เอาเหรอเออพี่ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ไง โอ้โหสุดยอดคุณคิดแหม่โคตรจีเนียสเลยช็อตนี้ว้าวประทับใจโอ้ประทับใจจัดๆไปเลยพระเจ้า
Mouse has been rescued. A wedge of cheese has been pushed through.
โอ้ กูโดน3 นัดติดเลยแม่ช่วยฟาดอีกต่างหากกูจะเชื่อเหลือจะเชื่อ พระเจ้าช่วยด้วย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พระเจ้ากระดูกไม่ทำงาน โอเคโอเคเอากระดูกก่อนกระดูกก่อนกระดูกกระดูกกระดูกเออโอเคสวยสวยโอ้โหสองเด้งสองเด้งน้องไห้น้องไห้ทุบทุบ เอาว่ะพระเจ้ารับกระสุนว่ะพระเจ้ารับกระสุนว่ะ อย่าตามผมมาอย่าตามผมมา อยู่กับพระเจ้าปลอดภัยกว่าเพราะผมรู้สึกได้ มาเลยทูซิโร่เข้ามาเฮ้ยเฮ้ย ทีหลังจะไม่ท้า <laughs> แมวหายตัว โอ้ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกนะเขาคูเรเต็ดเขาคูเรเต็ด ระวังนะคุณโฟมเฟรมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอย่างแรง แต่เฟรมก็ไม่รู้ว่าแมวนี่ไงคุณโฟมหนีไปคุณโฟมหนีไปหนีไปหนีไป ไอ้โคตรสวย ใช่ไม่ปลอดภัยอย่างแรง
A mouse has been caught.
สวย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 พระเจ้าสุดยอดพระเจ้าสุดยอด โอเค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  ไอ้กับดักลืมโอ้สวยจริงๆ เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน ไอ้ตัว โอ้สุดยอดคุณคิดเยี่ยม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 โอ้ very good very good very good โอ้ชอบอ่ะชอบอ่ะมันไวก็ไม่แปลก เอ้ยทำไมมันสลับกันอย่างนั้นล่ะ <laughs> โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยปลอดภัยปลอดภัย ผมชอบโรบินทับตรงนี้ไอ้ผมชอบนักสืบทับตรงนี้แหละ เฟรม เอาละทุกคนเดี๋ยวเจอวิชานี้ทุกคนดูวิชานี้ให้ดีๆนะทุกคนนะ ปั๊บฟับฟับ ไปเลยล้างแยกพีชีพ โอ้สุดยอดสุดยอดไหมโอ้โหสุดยอดว่ะวิชานี้ genius genius เอาใหม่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  4 3 2ไปเลยล้างแยกพีชีพ genius genius <laughs> ชอบว่ะวิชานี้
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ